เข้าใจได้ไหมครับ เมื่อท่านทั้งหลายมันได้นักศาสนาครั้งแรก เพราะฉะนั้นจะนี่เป็นพูดอะไรก็ไม่รู้เองแต่ต้องเข้าใจระบบการบริหารปกครองคริสตจักร ต้องเป็นไม่ปกติถ้าไม่ใช่ไม่ได้เลย แต่แท้นั้นแหละพระเจ้า สถาปนาผู้ปกมาที่เป็นศาสนาจารย์ผู้ปกครองมคณายก ศาสนาจารย์นั้นทำหน้าที่อะไรเป็นผู้แทนของพระเจ้า ส่วนใหญ่ถือพระคัมภีร์พระคำของพระเจ้าและพิธีศักดิ์สิทธิ์ พิธีศักดิ์สิทธิ์การบริหารปกครองหัวหน้าการบริหารปกครองคือเป็นศิษยาภิบาล เพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ขอพระพรแทนพระเจ้าขอพระพรไม่ใช่อธิษฐาน พวกเรามีอธิษฐานสามสามชนิด มีอะไรสามชนิด ถ้าดูที่ฟังคำเทศนาของผมอยู่ที่ Sawadee TV นั้นดูแล้ว แต่ไม่เคยไปฟังนั้นไม่รู้เรื่อง คำอธิษฐานอธิษฐานนี้สามชนิดพวกเรานั้น มีอะไรคือสำคัญ คำอธิษฐานของพระเยซูคริสต์ทรงสอน คำอธิษฐานของพระเยซูคริสต์ทรงสอนไม่มีสุดท้ายบอกว่าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ไม่จำเป็นเพราะว่านี่เป็นคำอธิษฐานของพระเยซูให้พวกเราใช้ คำอธิษฐานของพระเยซูมันของพระเยซูทำให้อยู่ในคำอธิษฐานนั้นแหละฤทธิ์เดชของพระเจ้าพระเยซูคริสต์อยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นเราต่อสู้กับมารซาตานใช้ ใช้คำอธิษฐานของพระเยซูผีนี่มันกลัวอะไรดีไปเลย เหมือนไม่ใช่ความเชื่อของเราเขาดีไป คำอธิษฐานของพระเยซูที่เต็มด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้าทำให้เมื่อเราใช้อย่างนี้แล้วอุ้ย ไม่เอาเลยดีไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าหมู่บ้านของเรานี่แหละใครก็ตามรู้สึกผีเข้าแล้ว อธิษฐานไม่เป็นอธิษฐานข้าแต่พระบิดา อย่างนี้แล้วพี่นี่อุ้ย แล้วก็ออกไปเลย แท้จริงแล้วพวกเราเนี่ยรับใช้พระเจ้าง่ายๆแต่พวกเราไม่รู้แล้วมันมันทำงานยาก ไม่อย่างไรอธิษฐานที่สองชนิดที่สองพวกเราอธิษฐานอยู่ใช่ไหม เมื่อพระเยซูสอนให้อธิษฐานแบบนี้นะเรียนแบบอย่างของอธิษฐานของพระเยซูแล้วพวกเราแบบเดียวกันในอธิษฐาน ของเรา และอธิษฐานสุดท้ายเราอธิษฐานเองพระเจ้าสุดท้ายต้องพูดในนามพระเยซูคริสต์อาเมน ถ้าไม่มีในนามพระเยซูในนามชนะชงแล้วตกอันตราย ไม่ไปสวรรค์ แต่ในนามพระเยซูคริสต์แล้วก็ไปเลย มีอำนาจ เนี่ยสุดท้าย ขอพระพร ขอพระพรนั่นแหละ ส่วนใหญ่เราไม่พูดว่าอธิษฐาน พูดขอพระพร ขอพระพรนั่นแหละลักษณะมันพิเศษสั้น บางคนนั้นไม่เข้าใจแล้วอธิษฐานสั้นก่อนไปแล้วเหมือนไม่มีไม่มีฤทธิ์เดชอะไรอย่างนั้นแท้จริงแล้วขอพระพรนี่ของที่พระเจ้ามันมอบให้กับพวกเรานี่แหละเหมือนฤทธิ์เดชของพระเจ้าพระพรอยู่ที่นั่นเลย แต่บางคนนั้นไม่เข้าใจผู้รับใช้พระเจ้าบางคนไม่เข้าใจสั้นไปแล้วมันพระพรมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> สั้นแล้วไม่มาไม่ใช่ นี่อยู่ที่นั่นเต็มอยู่แล้ว อ่าขอให้พระคุณของพระเยซูพระเยซู ความรักแห่งพระเจ้าพระเจ้า สนิท สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ พวกเราอธิษฐานของเรานั้นในนามพระเยซูคริสต์เท่านั้นใช่ไหมแต่ขอพระพรนั้นในนามพระเยซูไม่ได้ พระเยซู พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเหมือนพระสงฆ์เหมือนมันที่เขาขอพระพร พวกเราก็เป็นอย่างนี้ จงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย เถิด <laughs> นี่นะ บางคนนั้นเออผมมันมันคน นกกระจกเหมือนกันนี้แต่ว่าพวกเราพูดอย่างนี้ได้หรือเปล่า ไม่ได้แต่ พระเจ้ามอบให้พวกเรามีสิทธิพิเศษ เพราะฉะนั้นรักษาชีวิตความเชื่อของเราและเมื่อเรายกเมื่อไรก็ตามยกเมื่อไรก็ตามให้ให้พวกเราได้รับพระพร เมื่อต่อสู้ นะพวกอิสราเอลออกมาต่อสู้ กับอะไรต่อสู้อะไรเป็นอย่างไร เหมือนเอาชนะเมื่อโมเสสยกมือไว้ เอ๊ะ ท่านั้นชนะแต่ว่าเหนื่อยหรือเหนื่อยเลยโมเสส ลงแล้วเป็นอย่างไรแพ้พระคัมภีร์เขียนอะไร เพราะฉะนั้นอย่างไรเหมือนพูดง่ายๆผู้ปกครองนี่มันจับจับอย่างนี้ไว้ไม่ให้ลงมาเลยมันต่อสู้กับมัน ศัตรูนี่ไม่ให้ลงมือถ้าไม่เอาชนะ นี่ยกมืออย่างนี้นี่มาจากที่นั่น เพราะฉะนั้นเมื่อศาสนาจารย์ยกอย่างนี้เนี่ย นี่แน่แค่อย่างนี้แล้วพวกเรากำลังได้รับพระพร นี่ศาสนาจารย์เท่านั้น เพราะฉะนั้นครูศาสนาอนุศาสนาจารย์ผู้ประกันนั้นรีบเตรียมและถึงที่ ศาสนาจารย์เป็นผู้รับใช้พระเจ้าเต็มตัว ทำไมรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรเจริญ ผู้ปกครองยังไงผู้ปกครองผู้ปกครองนั้นเนี่ยผู้แทนของราษฎรเหมือนกับที่ผู้แทนราษฎร ผู้ปกครองนั้น เพราะว่าเลือก สมาชิกยี่สิบคน สมาชิกคือสมบูรณ์ยี่สิบคนผู้ปกครองคนหนึ่งมาเลย พูดแทนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับที่นี่ สมาชิกอบต ที่เป็นจำนวนคนเท่าไรกี่คนออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เหมือนกันเลยพวกเราเพราะว่าประชาธิปไตยใช้วิธีการเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นสมาชิกสมบูรณ์ยี่สิบกว่าคนโอเคคนหนึ่ง เลือกผู้ปกครองคนหนึ่งเพื่อเขารับผิดชอบการบริหารปกครองคริสตจักร นะแต่ว่าไม่ใช่ทำงานคนเดียวร่วมมือกับศาสนาจารย์เป็นศิษยาภิบาลนะ มัคคณายกเป็นอย่างไรมัคคณายก มัคคณายกนั้นแหละรู้สึกใน ทำอะไร คนงานของคริสตจักรนี้ มัคคณายกทั้งหลายต้องรู้ คนงานของคริสตจักร รับผิดชอบอะไรคนงานอ่ารักษา พระวิญญาณของพระเจ้า ต้องรักษาไว้อ่ะรู้สึกรถไฟเสียแล้วเอ้ยต้องทำทีนี้ไม่มีนาฬิกาแล้วนาฬิกาใครกิน ไม่มีนาฬิกาส่วนใหญ่คริสตจักรไปไปคริสตจักรแล้วมีนาฬิกาแต่ว่านาฬิกานี้ไม่ทำงานเหนื่อยเลยไม่ทำงาน คือหน้าที่ของมัคคณายกนี้มันไม่สังเกตทำให้เหมือนเสียไปเลย นาฬิกานี้มันทานเปลี่ยนทานนี้ ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับหกเดือนหรือเปล่า
ไม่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 
ไม่ถึง
ไม่ถึง
คือเขาบอกว่านาฬิกาส่วนใหญ่เขานาฬิกามันที่เป็นแพงๆนั่นแหละนั่นไม่ใช่ คือทานแพงๆนั่นก็ทำไรเลย ทุกๆก็มีดำๆใช่ไหมครับ
ใช่
เออต้องใช้อย่างนั้น ผมไม่รู้นี่ เพราะฉะนั้นมันที่เป็นราคาแพงใช่ไหมที่แดงๆไม่ใช่แดงทั้งหมดดูสวยราคาแพงใส่ไว้ เขา ทำไรนาฬิกา ที่เป็นผู้ที่รู้เรื่องพูดโอ้อย่างนั้นเหรอ นาฬิกานั้นแหละต้องใช้ที่เป็น ทานธรรมดา เออเป็นอย่างนี้เมื่อเมื่อเราใช้ลักษณะเป็นอย่างนี้นั่นแหละอะไรต้องทานพิเศษใช่ไหม
ใช่ครับ
เพื่ออยู่นานๆเพราะฉะนั้นที่นี่ไม่มีนาฬิกาแล้ว เมื่อเกิดนาฬิกาแล้วก็ไปไหนครับ เสียแล้ว
เสีย
เสียหรือ ไม่มีทานก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นต้องเช็คดูศิษยาภิบาลต้องเช็คดูแล้วก็มาคณะเช็คดูแล้วก็เปลี่ยนทาน ตัวเองนี่มันออกเงินซื้อมา ที่เป็นทานเปลี่ยนก็ได้ หรือไม่อยากเสียเงินตัวเองเพราะฉะนั้นขอขอขอซื้อ ทานเพื่อเปลี่ยนอย่างนี้ก็ได้ นี่เป็นอย่างนั้นแต่ เมื่อทำอย่างนั้นแหละต้องบอกแจ้งให้ศิษยาภิบาลทราบ ศิษยาภิบาลว่าอย่างไร ไม่ต้องไม่ต้องทำรับโทษก็เขาจะรับโทษ แต่ทำโอเค อย่างนั้นก็ทำอย่างนี้ และเวลาเดียวกันมัคคณายกมีหน้าที่อะไรคือสำคัญต้องถือเงิน ถือเงินคริสตจักร ผู้ปกครองนี้ไม่ต้องถือเงินคริสตจักร ผู้ที่ไม่รู้เรื่องของการบริหารปกครองคริสตจักรผู้ปกครองคิดว่านี่เราตำแหน่งสูงกว่ามัคคณายกไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนกันเลยแบ่งหน้าที่เท่านั้นเอ๊ะสูงกว่าเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินนั้นน่าจะอยู่ในมือของเรา พวกนี้เนี่ยไม่รู้เรื่อง ผู้ที่ไม่รู้เรื่องนายกรัฐมนตรีไทยดีไหมหรือไม่ดี ไม่ดีสิ รู้เรื่องเก่งต้องเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหม รู้เรื่อง เก่งก็ทำหน้าที่ผู้ปกครองมัคคณายกศิษยาภิบาล นี่เป็นอย่างนั้นถ้าไม่ใช่นั้นเงินของมันมันแจ้งเลย อ่านี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นมัคคณายกคือหน้าที่อะไรต้องช่วยดูแล ที่เป็น สนับสนุนสำหรับศิษยาภิบาล ศิษยาภิบาล กินข้าวได้หรือเปล่า ป่วยหรือเปล่า ฮะลูกของเขาเป็นอย่างไรภรรยาเป็นอย่างไรอ่านี่เป็นอย่างนั้น เมื่อเราเป็นห่วงผู้รับใช้พระเจ้าในครอบครัวพระเจ้าชอบ ชอบเลย อืมความเชื่อดี นี่เป็นอย่างนั้นแต่ว่าอยู่ เอ๊ศิษยาภิบาลของเราเนี่ยทำไมเป็นอย่างนั้นเนี่ย อ่า มันน่าจะผมดีกว่าเขา <laughs> อย่างนี้แล้วพระเจ้าชอบหรือไม่ชอบ พระเจ้าโกรธ เจอพระเจ้าเราอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวัง ระวังอยู่ตรงนี้ แท้จริงแล้วไม่ใช่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าเท่านั้นเองผู้ปกครองเหมือนกันมัคคณายกเหมือนกันและสมาชิกเหมือนกันเลยเพราะว่าทุกคนนี่พระเจ้าทรงสร้างเอง เพราะฉะนั้นพระเจ้าถือว่ามันสำคัญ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  อ่ะผมไม่ชอบผู้นี้เลย มันทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นไม่ชอบ <laughs> เป็นอย่างนี้ถ้าพระเจ้ามันเห็นเราเนี่ยไม่ชอบคนนี้ดีไหมเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำนี่เป็นของพระเจ้าเพราะฉะนั้น ทั้งทั้งที่ในใจนี่ไม่ดีแล้ว อยู่เฉยๆเอ้ไม่ดีอย่างนี้พระเจ้าโกรธนี่เป็นอย่างนั้น เออ เพราะฉะนั้นพอรู้ว่าศาสนาจารย์ผู้ปกครองมัคคณายก ที่นี่คริสตจักรของเรานั้นมีมัคคณายก แต่มัคคณายกชั่วคราวแท้จริงนั้นไม่ใช่ชั่วคราวตลอดชีวิตตำแหน่งในคริสตจักรต้องศาสนาจารย์ผู้ปกครองมัคคณายกตลอดชีวิต อ่า แต่ เริ่มต้นมัคคณายกชั่วคราวเพราะทดลองทดลองงานและให้เป็นถาวรถาวรต้อง มีสมาชิกบวชกัน นะสองในสามเห็นชอบและถึงจะขึ้นได้ผู้ปกครองเหมือนกัน แต่คริสตจักรต้องอบรมสั่งสอนเตรียมตัวไม่ใช่เตรียมตัวแล้วมันขึ้นมาได้อย่างไร เพราะฉะนั้นศิษยาภิบาลต้องอบรมสั่งสอนตัวเองอบรมสั่งสอนหรือเชิญมันวิทยากรมาจากข้างนอกเลยสอนอบรมสั่งสอนสร้างมัคคณายกสร้างผู้ปกครอง เขารู้เรื่อง แบ่งหน้าที่ได้ นะและรู้สึกสามพวกนี้รวมตัวกันทำ ทำให้คณะผู้ปกครองก็ตั้ง คณะผู้ปกครองคริสตจักร ประธานนั้นเป็น ศิษยาภิบาลนี้เป็นประธาน และมีมัคคณายกแล้วตั้ง คณะมัคคณายกประชุมคณะมัคคณายก บางครั้ง คณะมัคคณายกคณะผู้ปกครองรวมกัน แต่ทุกครั้งต้องศิษยาภิบาลอยู่ที่นั่น เพราะไม่มีศิษยาภิบาลแล้วมันประชุมไม่ได้ ไม่มีประธานรัฐสภาแล้วจัดประชุมเปิดประชุมได้ไหม ไม่ได้เลยไม่มีศิษยาภิบาลแล้วเปิดอะไรไม่ได้ คณะสตรีประชุมต้องศิษยาภิบาลมาเปิด คณะอนุชนศิษยาภิบาลมาเปิด คณะอะไรก็ตามต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ในคริสตจักรไทยนั่นแหละ อย่ายุ่ง ศิษยาภิบาลอย่ายุ่งเพราะว่าพวกเราคณะผู้คณะ อนุชน ประธานอนุชนบอกว่ามาศิษยาภิบาลไม่ต้องยุ่งเพราะว่าพวกเราเป็นอนุชน พวกของเขาไม่รู้เรื่อง เมื่อผมเป็นอนุชนประธานอนุชนแล้วพวกเรามันรู้สึกถือตัวอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันมันดื้อเอ๊ะดื้อ นี่ศิษยาภิบาล ผมมีประวัติ เพราะฉะนั้นผู้ที่เรารู้สิสมาชิกสมาชิกที่เป็นดื้อเพราะว่าผมเป็นดื้อพอเพราะฉะนั้นรู้ว่าคนนี้สงใจดื้อ อย่างนั้น แต่ว่าดื้อผู้ที่ดื้ออย่างนี้มันตีมากตีบ่อยครั้งและให้ทำเขาเป็นคนที่ได้ ผู้ที่นิสัยดื้อนี่เนี่ยชายมีประโยชน์ นิสัยดื้อไหมไม่ดื้อ <laughs> ดื้อไม่เคยดีเพราะว่าดื้อผู้ที่ดื้อนั้นต้องตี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 ถึงจะเป็นมีดได้ใช่ไหมเพราะว่าไอ้นั้นไม่ได้ต้องตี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 เลยบีดมาเลยใช่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นแม้แต่ดื้อแล้วเราไม่ทิ้ง ไม่ต้องทิ้งตีแล้วใช้ได้ แต่ว่าตีแล้วยังใช้ไม่ได้ต้องทิ้งนี่ <laughs> นี่เป็นอย่างนั้น โอเค เพราะเข้าใจ การบริหารปกครองสมบูรณ์ต้องมีศาสนาจารย์ ผู้ปกครองมาคณายก แต่ว่าแป๊บเดียวผู้ปกครองมาไม่ได้ใช่ไหมครับเราตัดสร้าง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  นะถ้ารู้สึกเหมือนครบชุดแล้วยังไงคริสตจักรนั้นเจริญเลยไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเลยไม่ใช่ศิษยาภิบาลคนเดียวทำงาน นี่สมาชิกทุกคนทำด้วยกันเลย นี่เป็นอย่างนี้อืม โอเควันนี้น่าจะแค่นี้กันก็ดีเพราะว่าวันอื่น เดือนหน้ามาอีกเพราะฉะนั้นทำต่อเพื่อให้พวกเราเก่งๆเพราะอาจารย์อาจารย์ในอาภาเป็นประธาน คริสตจักรภาคอาคาราหูเพรสบิเทเรียนในประเทศไทย นี่เป็นอย่างนั้นสมัยนั้นมิชชันนารีเป็นประธานแต่เวลานี้มิชชันนารีวางมือแล้ว เพราะฉะนั้นให้ พวกเดียวกันมีผู้รับใช้พระเจ้าเลือก และให้อาจารย์อาภาถูกเลือกเป็นประธาน นี่เป็นคริสตจักรที่มีประธานคริสตจักรภาคแล้ว ต้องมีกำลัง ต้องมีกำลังเออเพื่อทำหน้าที่ประธานคริสตจักรภาคได้ นี่เป็นอย่างนี้เพราะว่าคริสตจักรภาคนี่มันมันไม่ให้เงินอะไรเลย เรากินเงินที่นี่และปรนนิบัติเขา เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้เข้าใจแล้วใช่ไหมครับเหมือนตั้งแต่ ปีหน้าให้เรารับผิดชอบเท่าที่ทำได้โอเคดีใจมาก อันดับแรกดีมากแต่ ดูมัวนะตั้งแต่เดือนนี้เนี่ยยังมีปัญหา อาจจะใจของอาจารย์อาภานี้มันใจอาจจะไม่ดี อาจจะผมเหมือนกับเขาแล้วก็ใจไม่ดีเพราะว่า เดือนที่เก้านั่นแหละเรามันเงินเข้ามานี่ส่งผ่านมาจากที่นี่นี่สามพันสามมาจากที่โน่นรวมแล้วห้าพันสามแต่สำหรับเดือนนี้ สองพันมาเหมือนกันแต่ว่าทางนู้นนั้นมาสองพันเท่านั้นสี่พันเท่านั้น ยังขาดหนึ่งพันสามร้อย แม้แต่ขาดหนึ่งร้อยแล้วมันใจไม่ดี แต่รู้สึกมันหนึ่งพันสามร้อยหรือ นี่อาจจะในในบ้านห้องคนเดียวนี่แหละอธิษฐานโอ้พระบิดา นี่ทำอะไรนี่ปกติแล้วเงินนั้นแหละต้องสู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 งแต่ว่าลงไปแล้ว เอายังไงดี นี่เขานั้นพูดอะไรไม่ได้แต่ว่าเราเราต้องพูดให้กับท่านทั้งหลายรู้แล้วให้เขาสบาย เมื่อผมพูดอย่างนี้พระเจ้าชอบหรือไม่ชอบ ชอบทำไม เพราะ เขาเป็น
ผู้รับใช้
คนของ พระเจ้าโดยตรง เพราะฉะนั้นเมื่อสนับสนุนคนของพระเจ้าอย่างนี้แล้ว พระเจ้าเห็นชอบ สงสัยผมก็ได้รับการเชียร์จากพระเจ้า ในคำเทศนาในวันนี้ เข้าใจไหมครับ เออเพราะฉะนั้น นำหน้าเลย นี่เป็นคริสตจักรนำหน้า เวลานี้กำลังของเรานั้นแหละรู้สึกสองคริสตจักรนั้นนำหน้าอยู่แล้ว กำลังของเขาแต่อย่างนั้นน่าจะพวกเรานำหน้าให้เขาไปด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้อธิษฐานครับขอรวมใจกันอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้า สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง เรามีไม่มี เหมือนเราได้รับพระคุณของพระเจ้า ทำให้พวกเราไม่มีปัญหา ถ้าเรามีความเชื่อ โอ้พระบิดาเจ้า ขอให้เรามีความเข้าใจ น้ำพระทัยของพระเจ้า เรามีความเข้าใจพระคัมภีร์สอนให้พวกเราปฏิบัติ ตอนนี้พวกเราต้องแก้ปัญหาของเรา ก็คริสตจักรไม่มีความสามารถมากแต่ว่าเราต้องรับผิดชอบ ในผู้รับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่ และเราต้องมี เตรียมพร้อม เพื่อการบริหารปกครองอย่างถูกต้อง ขอให้เรามี ผู้ปกครองก็ดีมัคคณายกก็ดีเพื่อคริสตจักรนี้เจริญ ตามแบบที่พระเจ้าต้องการเจริญถึงระดับของพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่พวกเรามีความเข้าใจคริสตจักรมากยิ่งขึ้น และผู้รับใช้พระเจ้าในคริสตจักรควรเป็นอย่างไร และรับใช้พระเจ้าอย่างไร เพื่อพระเจ้าพอพระทัยและอวยพระพรให้พวกเราทั้งหลายได้รับ ขอขอบพระคุณ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หนึ่งร้อยแปดสิบหก อาคาทิยเยชิติ。